บัดนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบสี่ ที่ข้าพเจ้า นายเอกพล ห้วยจันทร์ ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. <clears throat> Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกตาธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมายัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมัยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถา ภาไสยามาติอัทโขตาเทวตาไสยถาปิ นามา ภละวาปุริโสสัมมาชิตังวาพาหังภาษา ไลยะ ภาษาลิตังวาพาหังสัมมิชัยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมะโยปวะนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติ อัตโคอปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมะกังสุสาระทีวะเนตานิคะ เหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหจมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมะลา จักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขูอามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทะสะสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคะตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อเหสุงอตีตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุงไสยถาปิไมหัง เอตาระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติไสยถาปิไมหัง เอตาระหิ อาจิกิสสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิเท สิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิตัง สุนาถะสาธุกัง มนสิกโรธะ ภาสิสสามีติ เอวัมภันเตติโขเตภิกขุภควโต ปัจจโสสุงภควา เอตทะโวจะ สิโลกมานุกัสสามิยัตถะภุมมาตทันสิตาเยสิตาสิริค พลังปหิตัตตาสมาหิตาปุทูสีหะ วะสันลีนาโลมะหังสาภิกสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยัตตวาวะเนกปิละวัฏเวตโตยมันตยิ สัทธาสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานะทะ ภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปะตุระหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสตมัทธักขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุตาอะ หุงตันจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาทะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโวเยโวหังกิตตยิสสามิ คิลาหิอนุปุพโสตัต สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมา กปิลวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชสหัสสาเหวะวะ เหมะวะตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิลาติหะ ติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังภุมพิโลราชคหิโก เวปุ รัสสนิเวสนังพินโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิลุปาสติกุมพิโลราคะ ราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตลัตโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามาพหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติกุมพันธาทานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามาพหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัญชิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามาพหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามาพหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมันปุริมทิสังทะ ตะลัทโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานาอัตถังสุวะเน กปิลวัฏฐเว เตสังมยา มายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทา มายากุเตนตุ กุเตนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโน มา กามเสโทจะกินนุ มันทุนิมันทุจะ ปานาโทโอปมัญโยจะเทวโสสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพา สหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชชกากัมพลัสสตลา อาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตรัตถาจะ อาคูนาคายสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคลาเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขีวิรุตวิสุทธจักคู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตา จิตตลาสุปันนาอิติเตสะ นามัง อภยยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะ หะยันตา นาคาสุปันนาสระนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถ นะสุสมุทังอสุราสิตาภาตะโลวาสวัต เสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิติจะปะหาลาโทนะมุจีสหสตัจจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคะมุงสมโยทะธานิพัททันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตตากรุณายายิกาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตทัสสัทธา กายาสัพเพนานัตตวันยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาลีจะอสมาจะเท ทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหากาวะสูนังวาสโวเสโทสโก ปาคะปุลินทะโททะเสเตทะสัทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัค คิสิขะ ขาลิวะ อริฏฐกาจะโลชาจะอุมาปุพพนิพานิ สิโนว รุณาสหธรรมมาจะ อัจจุตาจะอเนชกาสุไลยะจุ ลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตตมาขิทธา ปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกา อาทาคูหะระโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคู เวคะนะสาสหโอทะตะไคหาปาโมคาอาคูเทวา วิจักขณาสถามัตตาหาละคะ ชามิสกาจะยะสัสสิโนทนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานะละติโนอาคูอาทาคูปะละนิมมิตาทัสเสเตทัสเตกายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเท เตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโต นามันวะเยนะ อาคันชุงเยจันเยสะทิสาสหะปวุฒชาติมาขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเค โมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะ สันนังกุมาโลตินโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพัมมะโลกานัง มหาพัมมาพิติงทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทะเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโต อาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันตา สัน สินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะ กันหัสสะมันทิยังเอถะคันหะถะพันธถาลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิ มุจจิถะโกจินังอิติตัฏฐมหาเสโน กันหะเสนังอเปสยิปานินาตละมะหัต จะสลังกัตตวานะเพละวังยะถาปาวุสโกเมโค ทะนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวัตติสังกุโทอสยังวะเส ตัจจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตะโต อมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกุ กะลุงสุตวาพุทธัสสะสะ สาสนังวีตลาเคหิปะกามุงเนสังโลมันโลมัมปิอิชยุงสัพเพ วิชิตะ สังคามะมาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ